สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอนจะพาเฮ็ดสาคูไส้หมูกินพี่น้อง โอ้ย เนื้อสัมผัสคึดอยากกินน่ะนะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิพาไปซื้อเม็ดสาคูก่อนจ้ะ กับแป้ง ว่าสิมาเฮ็ดขนมไทยกินพี่น้อง อยากกินขนมไทยจ้ะช่วงนี้ ช่วงนี้ก็หิมะตกเต็มเลยพี่น้อง หนาวคักจ้ะ ตอนแรกคิดว่าสิบ่มีหิมะ จั่งใดโผล่มาพี่น้อง ก็สิตกเป็นพุ้นละ 2 อาทิตย์พุ้นละพี่น้อง อากาศก็หนาวเย็นสะเมาะชะแมะล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ชื้นแฉะไปหมดเด้พี่น้อง เบิ่งสิซูมเบิ่งให้เบิ่งคักๆเด้อพุ้นน่ะ บ่แม่นขาวสะอาดเด้พี่น้อง แฉะขนาดเลยเด้อ ได้มาแล้วพี่น้อง เม็ดสาคูจ้า กับแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งมันพี่น้อง เพื่อเอามาเฮ็ดขนมไทยจ้ะ แซ่บเด้พี่น้อง แอนเป็นขนมชนิดหนึ่งเลยอะจ้ะ ที่ว่าแอนมัก มักแฮงก็คือสาคูไส้หมูแหละพี่น้อง เดี๋ยวแอนสิล้างผักสลัดให้ไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ให้สะเด็ดน้ำ กินกับผักสลัดหรือผักกาดแก้ว ผักอิหยังก็ได้จ้ะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งคือผักชีกับบักพริกขาดบ่ได้เลยพี่น้อง มาปอกกระเทียม แกะกระเทียมก่อนพี่น้อง แล้วเอาไปเจียว ขาดบ่ได้เลยก็คือกระเทียมเจียวพี่น้อง หอมเลยจ้ะ ขาดบ่ได้เลยเด้ เขาสิซอยหอมบักคักเลย แล้วก็ โอ้ กระเทียมเจียวทอดใหม่ๆพี่น้อง มันหอมเด้จ้ะ ตำเอาจ้า ผู้บางคนมันก็สับๆเอา แต่ว่าสำหรับแอนคิดว่าตำแล้วแบบกลิ่นหอมระเหยของเขาน่ะ กลิ่นของกระเทียมน่ะ เขาสิออกมาพี่น้อง เขาสิหอมกว่าเก่าจั่งซี้แหมจ้ะ ในความคิดเจ้าของดอกล่ะ กะเจียวไปพี่น้อง เจียวด้วยไฟอ่อน กะเจียวไปจนพอเหลือง เหลืองออกทองจักหน่อยเนี่ย เหลืองส่ำนี้ก็เอาขึ้นแล้วพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปฮ้อนอยู่เทิงๆ เขาก็สิเหลืองตื่มไปอีกจักหน่อยเนี่ยจ้า เอาพอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หอมห่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง กระเทียมอะ ยามเจียวออกมาแล้วใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ก๋วยจั๊บก็แซ่บหมดละจ้ะ เนี่ย สีเหลืองงามเลยพี่น้องมึง เนี่ย สีส่ำนี้ อุ้ย กรอบหอมดีคือหยังนี่จ้ะ ไส้ตัวนี้แอนก็ได้ผัดไว้แล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้อันสูตรก็บอกมาเด้อ เดี๋ยวสิพิมพ์แปะไว้ดอก อันนี้แอนก็ผัดไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้แอนก็จะมาปั้นพี่น้อง เม็ดสาคูนี่ก็เอาไปแช่น้ำพี่น้อง แล้วเราก็บีๆเบิ่งจักหน่อย ถ้าได้ประมาณส่ำนี้ก็เอาขึ้นเลยพี่น้อง ถ้าเละไปกว่านี้มันจะเละนะ เอาพอเป็นเม็ดๆ แอนก็จะนวดๆจักหน่อยพี่น้อง เพื่อให้การปั้นของเม็ดสาคูน่ะ เขาปั้นง่ายขึ้นจ้า มือนี่ก็ล้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องว่ากันเด้อ ล้างอยู่ดอก เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ก็ล้างอยู่พี่น้อง มือน่ะนะ แอนบ่มักกลิ่นของถุงยางซิลิโคนพี่น้อง แอนบ่ค่อยมักปานใด ถ้าพูดถึงความสะอาดน่ะ เฮาก็สะอาดอยู่ เฮาก็ล้างมือก่อนเฮ็ดอยู่พี่น้อง ล้างมือดูจ้ะ แอนบ่มักกลิ่นของถุงมือพี่น้อง มันเหม็นมันขิวจ้ะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะไปเตรียมนึ่งพี่น้อง หนูส่ำนี่ล่ะ กินแต่ละเทื่อนี่แอนกินหลายๆ พี่น้อง กินแล้วก็แบบกินโดนๆ ยังมากินเทื่อวน แต่ว่าช่วงนี้แบบ โอ้ย 3-4 มื้อ กินแต่สาคูไส้หมู ลืมพี่น้อง ลืม เอาลงบัดตานี้ยังลืม จั่งว่า เอ้า คือลืมเอาน้ำมันทากระดาษไขพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเอาออกมาแล้ว เอ้ย ก็ซ่างมัน เดี๋ยวก็ค่อยหาวิธีเอาก็ได้กะดอก กับพู่กันทาน้ำมันสู้ชีวิต มันฮ้อนหลายมันก็บ่ทนเด้พี่น้อง พู่กันก็ได้ <laughs> จัดเรียงจานไว้ก่อนพี่น้อง ใส่ผักกาด โอ้ย ผักสลัด ผักสลัดแล้วก็ผักชี แล้วก็บักพริก โอ้ย บักพริกจับยัดใส่อันทางในแหม แซ่บพี่น้องเอ้ย มักที่สุดเลย มักหลายอย่างอยู่จ้ะ ขนมไทยนี่มักแบบสาคูไส้หมู มักทุกอย่างล่ะพี่น้อง ขนมไทยมันแซ่บ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ย นึ่งประมาณนี้แหละจ้ะ เหลือเม็ดขาวๆ แหน่จักหน่อย จะได้ มันก็นึ่งต่อไปอีกก็ใสเด้พี่น้อง ก็จะเป็นอีกเนื้อสัมผัสหนึ่งจ้ะ ถ้าเฮามักเนาะ เนี่ย ผลของการบ่ทา โอ้ย เฮ็ดหยังก็ผิดพลาดดูแท้ ผิดพลาดดูแท้เนาะนี่เนาะ ว่าสิเกลี่ยออกคือสิเกลี่ยง่ายบ่ โอ้ย คงบ่ได้แหละ ทดลองทุกอย่างแล้วบ่ออก ติดหนึบ เนื่องจากเฮาบ่ได้ทาน้ำมันตรงกระดาษไขพี่น้อง เขาก็สิติดจั่งซี้ล่ะ แอนนี่ก็สิว่าจั่งลืม เฮ็ดมาสองสามรอบแล้วก็ยังลืมเด้พี่น้อง ปัตตานีก็เลยตัดสินใจ มันก็ฮ้อนคักแหมพี่น้อง ย้านมันแห้งแล้วมันก็สิออกยากจั่งซี้นะ ก็เลยเอามือจุ่มน้ำมัน แล้วก็ฟ้าวบี้บี้บี้ ฟ้าวหยิบออก ฟ้าวดึงออกอะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ แต่การันตีเลยพี่น้อง โอ้ เหนียวนุ่มแซ่บ ไส้ผัดก็แซ่บพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มา ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวสิเอาให้ดอกพี่น้อง เพราะว่าแอนก็บ่ได้เป็นนักวิชาการ <laughs> ในการทำอาหารเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดไปตามสูตรเจ้าของมักเจ้าของแซ่บนั่นล่ะจ้า นี่ล่ะพี่น้อง แกะออกอย่างเร็ว นี่แล้วแล้วพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ ข้อยสิพามาโรยกระเทียมเจียว โอ้ย สีเหลืองทองสวยงามมากเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ หอม กลิ่นหอมบักคัก กินเทื่อละลูกจั่งซี้ ลวกลูกพอคำ ห่อกับผักกาด ห่อกับผักสลัด โอ้ย เบิ่งแหน่ ใส่ผักชีม่อมเข้าไปบัดตานี้ กินคำใหญ่คำโปมก็เลยบ่อยากถ่ายว่าเจ้าของกินโปมกินใหญ่จั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าใส่ทางในนี่ โอ้ย ฉ่ำมากเลยพี่น้อง ผักชีมอบเข้าไปบัดตานี้พี่น้อง แล้วก็ผักกาดบัดตานี้ ผักสลัด โอ้ย เป็นหยังคือเว้าผิดดีแท้ ผักสลัดนี่ล่ะพี่น้อง กรอบๆ แล้วก็บักพริกกัดจักหน่อยแหม โอ้ย เข้ากันว่าซั่น หักบักพริกหยอดใส่อันหน่วยทางในนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กินอีกแบบหนึ่งก็แซ่บพี่น้องเนี่ย เนื้อไส้ฉ่ำมาก เหนียวหนึบ ไส้ลงโตมาก อร่อยมากๆ เลยจ้ะ ผู้ใดอยากได้สูตรกะ เดี๋ยวสิคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวสิพิมพ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แอนฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า